เล่นใหญ่ เปิดตัวแรง ถึงเวลาเดบิวต์สาขาใหม่ 71 หมูกระทะ เอาใจสายบุฟเฟ่ที่โครงการวิลเลจฮับราชพฤกษ์เป็นบุฟเฟ่ราคาเริ่มต้น 299 บาท แต่ถ้าอยากทานครบจบแนะนำเป็นราคา 369 บาท เป็นสาขาน้องใหม่ที่จัดเมนูกว่า 90 รายการ พรีเมียม ไม่น้อยหน้าสาขารุ่นพี่เลย กินกันจุกๆ มีวัตถุดิบพรีเมียมเนื้อนำเข้า เนื้อเกรดพรีเมียม ซี food น้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่น signature ของทางร้านที่เสิร์ฟไม่อั้น เนื้อที่ใช้นำเข้าจาก USA มีลิ้นวัวโคขุน เนื้อท้อง สเต็กเนื้อพรีเมียมที่ละมุนลิ้นชิ้นโตๆ หมูซีพีคุโรโบตะพรีเมียม 3 ชั้นเกาหลีที่คัดสเปคมาอย่างดี ซี food เน้นๆ ทุกอย่างจิ้มกับน้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่น หรือน้ำจิ้มที่ทางร้านมีไว้ ก็อร่อยทั้งหมดของทานเล่นอย่างข้าวหน้า 71 ไข่เยิ้มที่รวม signature ของร้านไว้ในถ้วยเดียว ราดด้วยน้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่น อร่อยสุดย้ำนะว่าเมนูนี้ต้องลอง และยังมีข้าวแกงกะหรี่ข้าวผัดส้มตำกิมจิยำสาหร่าย เลือกตักได้เองเลย ของทอดก็ทอดใหม่ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มที่ทางร้านจัดไว้ กินกันเพลินๆ เครื่องดื่ม refill มีทั้งบัตเตอร์เบียร์น้ำฝรั่งแช่บ๊วยปั่นชาเขียว และน้ำอัดลม ทานเพลินๆ สบายๆ ในห้องแอร์ มีเครื่องดูดควัน ไม่ต้องกลัวกลิ่นติดตัว ถ้ากระทะดำก็เปลี่ยนกระทะใหม่ได้ตลอด ตบท้ายด้วยของหวาน ส้มจี๊ดช็อตปี๊ดใจ เปรี้ยวปี๊ดถึงใจ ตามด้วยไอซี่ถั่วแดงญี่ปุ่น กินแล้วหอมหวานชื่นใจมาก แล้วยังมีเมนูของหวานอื่นๆ มีทั้งไอศครีม เค้กให้ได้เลือกทานตามใจชอบ 71 บุฟเฟ่ราชพฤกษ์คุณภาพพรีเมียมเหมือนเดิม แบบ à la carte ที่บรรทัดทอง แต่ที่ไม่เหมือนเดิม คือสั่งได้ไม่อั้น 2 ชั่วโมงเต็ม คุ้มราคาสุดๆ สายบุฟเฟ่ย่านราชพฤกษ์มาอร่อยแบบพรีเมียม อิ่มครบจบมื้อของปิ้งย่างของทานเล่น เมนูอีสานขนมหวานต้องมาที่ 71 หมูกระทะบุฟเฟ่ทั้ง 2 สาขา สาขามีทอัพแจ้งวัฒนะใกล้ศูนย์ราชการ และสาขาน้องใหม่วิลเลจฮับราชพฤกษ์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืน มาอร่อยได้ทั้ง 2 สาขาเลย